คุยข้อมูลครับ คุยข้อมูลคุยรายละเอียดครับ ก็คือ จำมามนะเป็น
ครับผม
แกนนำเป็นคนจัดทริปดีกว่าพี่เนาะคนจัดทริปที่ว่าขับรถมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับมาเที่ยวกัน
คนจัดทริปอ่า อ่า คืออย่างนี้อย่างที่ผมบอกก็คือคุยกันไปแล้วครับผม
ทริปเนี่ยเขาเรียกทริปอะไรครับ
ทริปเฮียครับผม
ทริปเฮีย
ครับ
แล้วพวกกลุ่มพวกเนี้ยเขามารวมตัวได้ยังไงครับพี่
จริงๆแล้วผมยังไงอ่ะ ผมจัดเฉพาะ เพื่อนๆกันตอนแรกอะครับแล้วก็ไปมา
อ๋อ
ก็มีคนอยากจะมาขับรถเที่ยวมาเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยก็กลายเป็นเยอะผมก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดเนี้ยครับผม
ครับ
ครับ
ภายในงานมีกิจกรรมอะไรบ้างพี่ถ้ามาเจอกันเนี่ย
ไม่มีครับผมไม่มีกิจกรรมก็คือว่ามาแล้วก็ มาเที่ยวที่นี่มาขับรถเล่นใช่ครับ
มาดูรถกันมาดูรถกันของแต่งกันอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ฮะก็คือกะมาเที่ยวครับมาเที่ยวทะเลเท่านั้นเองครับ
อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่ครับพี่ที่จัด
มาเที่ยวทะเลน่าจะมาครั้งที่3ครับผม
แล้วครั้งเนี้ยพี่ว่าคนมาเยอะไหม
เยอะมากเยอะเกิน
ประมาณกี่คันพี่ที่พี่ดูอะ
ที่แบบ <laughs> ผมไม่แน่ใจครับพี่
ส่วนมากมาไกลๆจากไหนอะ
ก็ โคราชมั่งบุรีรัมย์ก็มีพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็คือมีกิจกรรมแค่ตอนเช้าถึงตอนเย็นแล้วก็นั้นก็แยกย้าย
ไม่ครับก็แค่ขับรถมาเที่ยวที่สัตหีบแล้วก็พักผ่อนกันแล้วก็ขากลับก็แยกย้ายกันกลับครับผม ครับผม
อยากจะขอโทษถึงพี่น้องสัตหีบไหมครับหรือว่าผู้ใช้รถใช้ถนน
ก็ต้องขอโทษจริงๆครับเพราะว่า ผมก็ ไม่ได้ตั้งใจให้แบบเป็นอย่างนี้ครับผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เข้าใจทางเจ้าที่ตำรวจ
ครับเข้าใจครับเพราะว่าทำตามหน้าที่ครับผมเพราะทุกคนเดือดร้อนจริงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผิดว่าตามผิดโอ้พี่ตำรวจเนี่ย ดีมากเลยครับ
โอเค โอนไอโอนอย่าขยับเดี๋ยวรถเขาพัง
1 กข 9
เป็นเด็กแว้นก่อนไป
5 คันก่อน แต่มีทั้งหมด8 คัน
เอาคันนี้มาก่อนครับ
เดี๋ยวเราเรียงเลยนะเรียง
รถมันแพง
เอาลากลง แบบมาทริปมาทำบุญอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่มาเที่ยวไงไปไงพี่
ไม่พี่รู้จากเพื่อนไง
รู้จักเพื่อนมาใช่ไหมเดี๋ยวให้ข้อมูลหน่อยว่าเพื่อนคนไหนบอกมาเนาะ เดี๋ยวให้ข้อมูลผมหน่อยแล้วกัน
มันตัด
คลิปมา
มันต้องมีแบบอะไรเงี้ยอะไรนะเหลือเชื่ออะไรเงี้ย
เพื่อสมบูรณ์นะและขับขี่ ให้มัน ตามกฎหมายอะเนาะคือหมายถึงไม่ใช่ว่าขับประมาทหวาดเสียวหมอบกันอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีพวกนอกลู่นอกทาง
ก็นั่นแหละก็เข้าใจอ่ะก็เข้าใจอ่ะเออก็นั่นแหละก็เพราะว่าพี่เป็นหัวหน้าหมายถึงว่าพี่เป็นผู้ใหญ่อะเนาะพี่ก็ช่วยบอกน้องๆหน่อยแล้วกันครับ ผมอยากรู้ข้อมูลว่าพี่มารวมกันได้ยังไง ปากต่อปาก
ก็เหมือนชวนชวนเฮ้ยวันที่หนึ่งไปไหม มาทริปไหมระยองใช่ใช่
ใครอะปากต่อปากอะไร เป็น
โอ้เพื่อนอะไร
เป็นในกลุ่มเหรอในเพจหรือใน Facebook หรือในยังไงครับ
มันก็มีหมดแหละครับ
คืออยากรู้แล้วแต่น้องมารวมได้ยังไงครับมารวมได้
ก็ในเพจ
ในเฟซใช่ไหม
มีคนแชร์เยอะแล้วก็ถ้าบอกวันที่หนึ่งทริประยองอะไรอย่างเงี้ย
มีวัตถุประสงค์อะไรครับที่มารวมกันเนี่ยวัตถุประสงค์อ๋อไม่ได้มีทำบุญไม่ได้อะไรใช่ไหมก็คือมาเที่ยวกันแต่รวมกันมา
ใช่
ที่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
กรุงเทพครับ
กรุงเทพเลยเหรอใส่รถมาหรือว่าขับมาเลย
ใส่รถมา
ใส่รถมาแล้วมาลงที่ไหนยังไงครับ
เรามาลง
แล้วแต่พี่แล้วแต่คนที่เขาจะเอารถลง
ใช่
ไม่อย่างกลุ่มพี่เอาเป็นกลุ่มๆอ่ะอันนี้กลุ่มเดียวกันไหมครับ
ใช่
กลุ่มอะไรพี่ชื่อกลุ่มอะไรครับอันนี้
ไม่มีชื่อกลุ่ม
แล้วในนาม
ก็คือรู้จักกัน
เด็กที่ไหนในกรุงเทพแบบโซนไหนโซน
พระรามสาม
เป็นกลุ่มพระรามสามอะไรอย่างนี้อ๋อเอารถมาลงตรงไหนครับมาลงแถวไหน
เลยบางแสนไปอีก
แถวโอ้ขี่จาก
มาหน่อย
นี่ขี่มาจากบางแสนมานี่เลยเหรอครับอ๋อ โอเคโอเคแล้วทางน้องอะกลุ่มน้องยังไงกลุ่มไหนครับกลุ่ม
ผมมา
สองคนมายังไงอันนี้มายังไงลงสมุทรปราการโอ้ไม่มีเด็กในพื้นที่สัตหีบเลย ก็อย่างนี้ก็อยากจะให้พี่ไปประชาสัมพันธ์น้องๆนะครับน้องๆในกลุ่ม แล้วก็ปากต่อปากเหมือนที่พี่รับข่าวมาเงี้ยก็พี่ก็ปากต่อปากไปหน่อยว่าเฮ้ย มันรบกวนชาวบ้านจริง แล้วก็อยากจะให้แต่ละกลุ่มอ่ะช่วยเตือนในกลุ่มของตัวเองอ่ะว่าให้ขับขี่ให้แบบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกอะไรให้มันถูกต้อง ท่อรถก็อยากให้มันเสียงดังนะครับป้ายทะเบียนก็ติดกันให้ครบ เอกสารคู่มือก็ให้ครบ บางคนก็เอารถเพื่อนมาอะไรมาต้องไปลากเพื่อนมายืนยันตัวบุคคลอะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะขอความร่วมมือตรงนี้นะครับนะก็แค่นั้นเดี๋ยวส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจสอบรถถ้าไม่มีอะไรก็เดี๋ยวพี่ก็รับรถกลับไปนะครับ
คนหนึ่งซื้อได้แค่ แล้วเดินเข้าเซเว่นพร้อมกันได้
ทะเบียนไม่ติด
แต่ถ้าซื้อข้างนอก ไอ้นั่นยามาฮ่าพี่
150